ไม่ใช่จังหวะเมื่อกี้เป็นมาซี่ไอ้นนท์อ่ะไอ้นนท์ก็งานเข้าป้อมนะเว้ยมันเดินมาตีหน้าป้อมขนาดนั้นน่ะตาย มันมาตีอยู่ตรงเนี้ย
เปรี้ยวอะ
เออ
ไอ้พวกเหี้ยโดนป้อมตีไอ้สัตว์
ปัญหาคือ Dragon Knight นี่แหละตัวมัน regen เลือดโกงจัด
เอาก็ฆ่าซับมันแล้วต้นไม้ฆ่าไม่ได้ก็ฆ่าซับ
อืมน่าเป็นงั้นละ
ต้นเกมแล้วก็ไนท์แม่งเลือด จุกได้จุกป่าหน่อยหนึ่งเลือดขึ้น
ปอน skill ไหนของปอนมัน slow ปะ
skill สอง <clears throat> จะให้ up สองเลยก็ได้นะเพราะว่าสามมันไม่มีประโยชน์ตอนนี้
up สองก็ได้แหละ รอ skill หนึ่งพี่เวลสองก่อนนะน่าจะตาย
ผมดูดเวลด้วย
ยังคิดไม่ได้เหรอวะ
มันบล็อก
ยังไม่แก้
ผมแก้คลิปนะแก้คลิปเหี้ยอะไรวะแก้บอท
เออ
เออสองเลย
skill หนึ่งยังยังยัง สามแล้วสามแล้ว
โอเคผมได้
ใจเย็นนะไกลไปไกลไป
มันไกลอยู่แล้วพี่ มันหายไปไหนวะ
แต่คนในร่างนี้แม่งเท่ว่ะไม่ได้ถือดาบถือเป็นหอก
เอ สองพันมั้งตอนนั้น
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่ skill เอ้ยเจอละไม่ใช่ skill สองผม เฮ้ย มีวอร์ดเนาะ
สองพันเลยเหรอวะร่างเนี้ย
น่าจะใช่ เคยเห็นอยู่ ถ้าล่างเป็นอย่างนั้นแต่เป็นสีดำอะสีดำนั่นคือสี่พัน
เอาเรื่องวะ ไอ้มังกรคู่
ไอ้
เดี๋ยวก็พ่นไฟเดี๋ยวก็น้ำแข็ง เอามันให้ติ๊บมึงเหรอ
โหดไง
เอาเอาเรื่องวะ
เฮ้ยพี่แปดห้า
ติ๊บอันนี้คือติ๊บโหด ติ๊บอันนี้ติ๊บโหดไม่ใช่ติ๊บปั่น
ตันพี่ตันพี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถึกไปถึกไปตัวนี้ถึกไปมองข้ามมองข้ามไปก่อนมองข้ามไปก่อน
เออจ้วง
ไม่งั้น stack เชฟให้พี่ก็ได้เดี๋ยวเข้าไปปั่น
เออเออ
เลนมันเลนมันสบายอยู่
ไม่ได้อัพสามเลยเออ ถ้าอัพสามนี่แตกง่ายอยู่
กูอยากจะให้ติ๊บมันคืนแล้วไอ้สัตว์
ทำไม
สกิลลัดคลิปตีไกลกูเย็ดไหม
ไอ้ควย
อย่าบอกมึง stack ไม่ติดนะ
ไอ้เหี้ย เออ
โอเค
Already moving.
รู้เรื่องเลย เราเฟดบูทพี่มาส่งอ่ะ ได้เฟดบูทละ
At last.
มันต้องอ้อมเขาเขาไอ้
ไอ้เหี้ยค้อนใช้เล่นไม่ได้เลย
ลอง ซื้อฟ้ามาเช็คเลยดูหรือยังเผื่อมีวอนตรงนี้
ยังยังยังใจเย็นพี่ ปัญหาผมเนี่ย
เออ
ผมดึงคลิปด้วย
ดึงไปดึงไป กูยังชอบเลยมังกรคู่เนี่ย พอระวังนะ คลิปเข้าอยู่
มาเล่นเล่นกูก็โดนไปครึ่งหลอดเลย
มันดึงคลิปไปนู่นเหรอ
อืม ได้นิดเดียว
จากกิโลนะมันมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแม่งกลัวกูจัดเลย หรือว่ามันมีวอร์ดวะ
ไม่แน่นอนปอนนะ
เออว่ามีวอร์ดตรงนี้พี่ พอผมจะวิ่งใส่มันปุ๊บมันวิ่งหนี เห็นปะ
สรุปมีปะล่ะ
จะปักรูนนี่
น่ะมึงเชื่อกูหรือยัง <laughs> กูบอกแล้ว ถ้ามันแบบ
เดี๋ยวที่กันนะ
อะไรแปลกๆอ่ะอืมแสดงว่ามีอ่ะ โอ้หนักหน่วงว่ะเล่น
เกมหนักอยู่
เออล่างก็หนักเหมือนกันล่างก็คอมโบไฟอ่ะ Dragon Slayer อ่ะ
ไม่แต่พี่ พี่ไม่ได้ตายไงพี่เอมันตายไปสองสามตัว
มีกันไม้ให้นะเอา ไอ้พี่ ได้ปะคิดว่าได้
ได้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 
Your bottom tower is ownage.
มันถอยมันถอยพี่หกมันคิดว่าพี่มีสับแต่กูไม่มีเพราะว่ามานากูไม่พอ
Your bottom tower is on fire.
เอาแทงโก้ไหม
ส่งมา
มันยังไม่อัพสามนะเน้นสองแล้วก่อนสอง damage แรงกว่าสาม
Dire's courier has been killed.
เอาลองดูไหมเผื่อได้แล้วก็ได้
โอ้อยู่นี่สาม
กัน
พีเอพี
อย่างฮาเลย โอ้ยเฮียได้สร้างปอมบัง
Killing spree.
อยู่บนสี่
Ownage.
อยู่นี่อยู่นี่ ไปแล้วไปแล้ว พี่กดเฟซบุ๊กไปแล้วเมื่อกี้มันก็เลยติด illusion จังหวะนี้ก็เป็น stack creep ก็ได้ แต่พีเอตายนี่
Dire structures are fortified.
ตาย พร้อมตายทุกอย่างถ้าพีเอตายเฮียตายยมทูต
ตายอยู่มาทูด
ใครจะมาโทษกับใครนะ
เหยินจ็อกเกอร์
ตากับใครแน่นอน
เหยียนจ็อกเกอร์ตายยม
เหยินจ็อกเกอร์
เฮ้ยไอ้เฮียมันต้องดึงคลิปไปทางไหนอะ
มึง stack ไม่ติดอีกแล้วอ่ะตรงนั้นนะ
ทางนี้ทางนี้
กูก็ดึงทางนี้สองรอบละ
ห้าสามห้าสี่
กูดึงห้าห้าด้วยประเด็นอะ
ห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่ต้องห้าสี่ต้องห้าสี่
ห้าห้าสามห้าสี่มันเหมือนฮอน
เพราะว่า มันจะนับจากระยะการโจมตีของเรา delay ประมาณหนึ่งวิบวกเข้าไปอ่ะ ก็จะเป็นห้าสิบสี่ห้าสิบห้าพอดีเออมันจะติด delay ประมาณจังหวะเราง้างมือตีอ่ะ
ทาง มันไม่ใช่แบบฮอนที่ห้าห้าก็ดึงได้ห้าเจ็ดดึงได้แล้วอันนี้ต้องห้าสาม
คือคลิป Dota ทูมันเดินช้า
เดินช้าแล้วหันกลับเร็วชิบหายเลย
ใช่ใช่ใช่ นอกจากมึงจะลากสักห้าเจ็ดอ่ะตีมันแล้วก็หยุด โอราเคิลสี่หนึ่งว่ะ
ฆ่าพีเอตายก็พอ
เอาเรื่องว่ะ
เฮ้ย
กลางฝั่งเราก็ชนะเลนอ่ะ
เออได้คิวลาโซโล่ ทำไมเนโคมันกระโปรงมาจังวะ
มันแพ้ปักอยู่แล้ว
ผมสแต็กตรงนี้กองหนึ่งนะพี่
โอเค
ถ้ามันเป็นสามเดี๋ยวผมมาดูดเวลด้วย
ได้ได้ได้พี่บัตร พี่ใกล้ได้สายฟ้าแล้ว
ไปเอาหกมาจากไหน
เอาว่ะมันตีช่วยวะ โอราเคิล
สามร้อยห้าสิบ
สาม
จะลองปะ
Double kill.
มัน เลือกพันสี่ว่ะยากว่ะ
เออเลือดอย่างเยอะเลย
สแต็กได้กี่กองแล้ว
มันได้กองเดียว กองสามชุด เดี๋ยวกองเล็กนี่ด้วยปะ
ไม่ไม่ไม่เอาแค่ชุดใหญ่พอ
แล้วก็แนะทำ บี เค บี เลย ไม่ก็ปลดอาวุธ
พี่ว่าน่าจะ บี เค บี มากกว่า
อาจจะปลดอาวุธ
ไม่น่าใช่
กิโลเวลเจ็ด ไอ้กิโลเลนไหนเนี่ยล่าง
ใช่จะจะกิโลอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยมันไปอยู่บนยาวเลยไอ้เหี้ยมันทิ้งไอ้นี่
แล้วก็นั้นมันอยู่ได้แล้วไง
อืม
แล้วเพื่อนก็ปล่อยกูละ
อืมกูก็ปล่อยพี่นุกูสแต็กที่ยาวแล้ว เดี๋ยวรอพี่นุเข้าป่ากูค่อยค่อยไปดูเรื่อง ผมรู้แล้วพี่ตรงนี้สแต็กยังไง
โอ้ยตายมันโดน
กูสแต็กสี่หกด้วยประเด็นอ่ะ ไอ้ห้าหกอ่ะ แต่ห้าหกปุ๊บห้าเก้ามันหลุดออกจากระยะพอดีไอ้กองนี้
Top tower has fallen.
ได้
Time for some trailblazing.
เหี้ยเนโค
เอโอโอปา
เร็วเร็วด้วย
Killing spree!
เฮียปัก
Dominating.
ปัด
Double kill.
จะปักปัก
Your bottom
ปัญหาคือนี่แหละแล้วก็ไนท์ป้อมระเบิดแล้วนะ
พี เอ แย่แต่เลนอื่นมันได้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆฟื้น คืนชีวีกลับมา
แล้วก็นั้นมันเปิดอันตีตีบ้านอย่างเดียวเลยวะ
ก็อย่างนั้นแหละพี่ เผาเลือด เอ้าไม่มีโดด
ไม่รอดอะ มาตอนไหนวะ เดี๋ยวป้อนหมอนในป่าพี่สักต้นก็พอละ
ตาย
ล่างมาล่างมาละเล่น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 ได้ไหม
Killing spree! Double kill!
ได้แค่นั้น
<laughs>
พี่มาพอดี
อ่านแล้วแปลงร่างเป็น หมูอะ
เออ
วิ่งวอด
แล้วเมื่อกี้โอราเคิลมันตันพี่ทำไมอะ
เนี่ยพาแม่ง
ตันเพื่อนมันทำอะไรได้ปะ
ไม่ได้ตันเพื่อน
มันเหมือนจะปลดอาวุธแล้วมันจะเด้งเลือดอีกทีนึงมั้ง
มันปลดอาวุธปลดอาวุธแล้วเด้งเลือดอันนั้น คิวเลือดแต่โดนปลดอาวุธ ที่มันมีจากฮีโร่เนี่ยปัญหา
อืมมังกรเวน
ทำเล่นไว้ที่เห็นโจ๊กเกอร์เดินเตียนดีไอ้สัตว์ ปักปักวาด ช่วย
ออกพายุด้วยประเด็น
Your top tower is burning.
เออ
มึงรอดจากอันติเนโคมึงยังกลับไปโดนดึงอีกเหรอวะ
กูจะไม่มาแล้วเลนกลาง เลิกเลิกเลิกแล้วใครวาดเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ใครวาดเนี่ย ไม่วาดทำเหี้ยอะไรไว้ตรงนั้น
หายหมดวะหลอนๆยังไงวะ
Dire structures are fortified.
เดฟร่างขาดใจเลยวะ
อะไร
มันไม่ยอมปล่อยแตก ป้อมเทียนหนึ่งอะ
ไอ้นนท์ไม่เอาข้อมือไปใช้อ่ะ
เออลืมลืมดู
ลองแล้วพี่แม่งเดินมาเล่นสายป่าละ
เออ skill เยอะ ปั่นนานขึ้นอีกวินึง
Attack. Paid in full. ดันบนเลยเพื่อน เอแบทเทิลฟูรี่
เวลเท่าไหร่แล้วสิบสาม เหมือนมันจะป้อมกลางออกให้ได้เลยวะ อะไรวะ
บัตรชาลิตไงพอกดแล้วถ้าเราไม่ใช้มานามันก็จะ ไม่ให้
เอาคืนนะนะ <laughs> การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
เออ
โอเค
ไม่รูนวะมาหุบหุบมันหุบไอ้เหี้ยไม่ทันเลยไอ้สัตว์ มันจะหุบแล้วไปตัดเฮด
เมื่อกี้โดดเดินอยู่แถวเนี้ย
มันได้เฮดไปเล่นแล้ว
ไม่รู้พี่ฟาร์มยาวๆแล้ว
ตามไป กวาดฟ้าก็ไม่เห็นใช่ป่ะเบอร์มัน
นี่เห็นไม่เห็น
ไม่มีอะไรเห็นเลย ถ้าไม่เข้าระยะมัน แมปก็ไม่เห็นในแมป ต้องมองแมปเองว่ากีโดนตีอยู่อะไร
จริงๆวาร์ปเติม
The enemy's bottom tower's gone down in flames.
ได้นะบนนะ ถ้าจะเล่นกันนะ
มีโดด
ที่น่าจะทำ Eye of Skadi เลย ตัดเลือดนะแทงเยอะเกิน
อืม จับพีเอไว้
เอจะตาย เอเอล้ม
ตายตายตายไปตายไปตาย
ไม่ตายเหมือนกัน
ว่าตาย
Dominate. Double kill.
สวย จำในโค้ดได้
พักซื้อ ไม่ได้
เอาเลยเอาเลย คุ้มแล้ว
คุ้มอยู่
เมื่อกี้มันก็กดสโมกมาเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ ชนกันพอดี
ต้องทำ Notify มาฆ่าด้วยปะเนี่ยกูเนี่ย
พี่มันมีอะไรบ้างวะมันยังไม่มีแบ็คอะ
อืมพี่วนเอง พี่ไม่อยากให้มันเดินผ่าตรงกลางมากเท่าไหร่
โหลดยี่สิบวินะ
เออ
แบ็คอยู่
ต้องโดนหน้า
ไม่น่ารอดวะ
มันไม่มีโดดด้วยสิบห้าวิ
โอ้มีสแลนก็ไม่มี ถอยก่อนเดี๋ยว
ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นพอดีอ่ะมึงกับพี่นุ เอ้ยพี่มันเดินขึ้นมาว่ะ รอบพีเอไหม
พี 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 พี
Mega kill.
โดนไหมนะ
โดนไปแล้วโดนไปแล้วโดนไปแล้ว นี่ช้าไปนิดนึง
เพื่อนมันจับ
แสดงว่ามันจะมาฆ่ากูปะอ๋ออยู่นู่น
อืมนี่โค
ประมาณ
เสื้อมันก็มี
ก็ฮิวปัดมันจะไม่โดนมือ
มันน่าจะอัพทาเลนต์ดูเลือดมาก็ได้
ไม่แน่ไม่แน่
เออฟาร์มล่างอยู่นะ จะได้แบ็คแล้ว ห้าสิบบาท
พี่ไอออฟละ
ดูขอตัวหนึ่ง เรียบร้อยไอ้สัตว์
Your bottom tower is under attack.
โทษทีว่ะ ด่าพี่เร็วกว่าแสง
นั่นล่างบวกพอดี
ใครว่าแบบนั้นวะน่ะ
พัดนะ
เอ้ย ไม่ตายไหมน่ะ
กูไม่ได้เล่นเลยไอ้เหี้ยโดนทุกอย่างโดนกัดโดนสับ
Kill. Triple kill.
ฮีโร่ของเยอะจัดจับขาถีบ วิดไปเลยสัตว์ กลางก็ได้ล่างก็ได้โลชานก็ได้ป้อมกลางแล้วโลก็ได้นะพี่
เออน่าเหมือนกันแหละ
ก่อนเดี๋ยว
ลิงก์ดีกว่าลิงก์ไปทุบ
Top tower is under attack.
เออวิ่งไปล้วงก่อน
ปลดอาวุธก็ได้นนท์ปลดอาวุธก็ดีเหมือนกัน
แล้ว ผมมีแบ็คแล้ว
เออปลดอาวุธดีกว่า
ต่อเลยดีกว่า
Roshan has fallen to the Radiant.
กันไว้
อีกกี่วิโดดได้
มีแล้ว
อ๋อได้นะ โอ้มีสแลชสามสิบวิว่ะ
แป๊บนะแป๊บนะนกไอ้นี่นกเอ๋ออยู่
นกเอ๋อ
จองของมามั่ว
นนดันล่างไปก็ได้ดันล่างไปก็ได้พี่ได้ป้อมล่างมาก่อนวะ
ไปก่อน มันเวอร์ โอเคมันได้แล้ว
จัดจัด บินแล้วเฮ้ย
หวาน
ดันล่างมาดันล่างมา รอโอมีสแลชด้วย
เอาล่างกันเหรอ
มีแล้วนี่
พี่เล่นล่างก่อน
งั้นต้องไปเอาไปด้านบนฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องอยู่นี่แหละ
พี่แถวนี้ ขี้บนมันมาพอดี
Dire structures are fortified.
กดกันบ้านนะ นนจะไปบนปะล่ะคลิปเข้าเยอะอยู่
รอวาร์ปได้เฮ้ย
มันบวกกันดิ
นี่ตาย เอเล่นหลัง เออยู่นี่ เอหนีพี่เอหนี
ข้างหลังกู
Double kill.
ไอ้เหี้ย
โลตัสสะท้อนคืนในสัตว์
สมน้ำหน้ามึงอะ ได้ปะ
ไอ้เหี้ยนกใครตีนกกูอีกกันเนี่ย ไอ้เหี้ยอย่างงาเลยสัตว์เสกออกมาปุ๊บกู
The enemy's bottom tower has gone down in flames.
ร่างปลอม ตีกูตาย เอจีไม่เสียใช่ไหมเอยังกวน
มีโดดอยู่ไม่ได้ใช้โดด
The enemy's bottom tower is toast. The enemy's bottom barracks has fallen. Your top tower is under attack.
ไม่ให้หรอกป้อม กลางต่อ
พี่ได้
โดด
นูดิฟาย
กลางต่อเลยมีโดด
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เดี๋ยวทำคณะทีมต่อเมื่อกี้กูยืนไล่ค้อนเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วหมันไส้
ตรงโลตัสเหี้ยเลยเคยกลัวไหมล่ะ
สิวิเนโคเกิด ยึดเอาพบกันไหม
เออ
หลุดเลือดพี่พอป่ะ
เคบีไปแล้วนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ยึดเอาพจน์แล้วไปบนต่อก็ได้ปะ
ได้บทอาวุธ
โอเค
นกกระรังมา
แต่ว่าเนโคมันไอ้นี่วะ โลวะ
ว่าจะวิ่งไปจับเนโคไอ้เหี้ย มีวอล
ไม่น่า เซตเลยวะ
ไม่จะเอายันแยกตีป้อม
ฮะ
อยากสับมากอย่างวันนี้
Killing spree!
เออ ไปไหนไอ้เหี้ย
พี่น้องขอ
The enemy's middle tower has fallen.
มึงหุ่มได้ถูกจังหวะมาก
That'll make them
จะเอาร่างแยก
killing spree!
โอเคไปจีจี
เอาอาวุธบัวมาทำเหี้ยเลย
เราเรืองแสงกันสามคนเลย วะ
Enemy's middle tower burned to the ground.
เกินไปนะหัวหน้า
เรื่อง แสงเที่ยอะไรเนี่ย
The enemy's middle barracks.
มึงไม่มีมึงเข้าไม่ถึงหรอก
Enemy's middle barracks have fallen.
ใช่ไหมนนท์
And there go the fun.
ไอ้นี่เด็กบ้านนอกอะมันไม่รู้ว่าเราพูดถึงอะไรอะ
มัน นอกไม่อยู่ที่
The enemy's middle tower is toast.
โอ้ เห็นแม่ง
The enemy's middle tower burned to the ground.
ที่แรกกะว่าจะเล่นเป็นบิงสวิปบิงกับ Scepter นะพี่ ไปจบดีกว่า ขี้เกียจเล่นแล้ว
ขอใช้ดิคนละคนเลยที่ไอสัตว์ไม่ได้ใช้เลย
Radiant victory.
จี จี